สวัสดีค่ะทุกคน คลิปแล้วเราผสมคำระหว่างสระ แล้วก็พยัญชนะ นะคะ พยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยว วันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มนะคะ พยัญชนะ แล้วก็ผสมกับ สระผสมสองคำขึ้นไปนะคะ อย่างเช่นปู อย่างเช่นนะคะ ปัว กับอาย เท่ากับปายนะคะ ปัวอายปาย แล้วก็ใส่วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง ปาย ปาย ป่าย ป้ายนะคะ ต่อไป พัว กับ เอยนะคะ อ่านว่าเพย ใส่เสียงที่หนึ่งก็เป็นเพย เสียงที่สองเผย เสียงที่สามเผย เสียงที่สี่ เพยนะคะ ต่อไป เกอ กับ สระผสมเอานะคะ อ่านว่าเกา ใส่เสียงที่หนึ่งเกา เก๋าเสียงสองนะคะ เก๋า เก้านะคะ ต่อไป เตอกับโอ นะคะ เตอกับโอ อ่านว่าโตนะคะ เสียงที่หนึ่งอ่านว่า โต เสียงที่สองอ่านว่า โต เสียงที่สามอ่านว่าโต เสียงที่สี่อ่านว่าโต ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราเรียนครึ่งเดียวก่อนเนาะยังไม่หมด จีกับ เอีย นะคะ จีเอียอ่านว่าเจีย เสียงที่หนึ่งจีเอียเจีย เสียงที่สอง จีเอียเจีย เสียงที่สามจี เอียเจีย เสียงที่สี่ จีเอียเจีย ค่ะ วันนี้เราก็เรียนเท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียนต้องจำทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แต่จำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถออกเสียงภาษาจีนได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ